ตอนนี้นะคะก็เดินทางกลับจากหาหอยดีดแล้วค่ะทุกคน คนเหมือนกับมางานนุกเลย เยอะจริงๆค่ะทุกคน ไอ้คนที่เดินขึ้นก็เดินขึ้นนะคะ คนที่หาก็ยังหากันอยู่เลย จักยานกันไปเลย ถึงกับขนาดต้องมีรถมาขายของอะค่ะทุกคนคิดเลย มีร้านขายของเลย ความที่คนมากนะคะครูย๊ะเข้าไปสอบถามนะคะแม่ค้าว่าขายได้ไหมเขาว่าขายดีมาก ช่วงที่คนมาหาหอยวิ่งนี่ขายดีมากๆเลยเสียงว่า แต่ว่าน้ำหนึ่งนะคะ มันก็จะหาได้ประมาณสัก5-6 วันเอง คนจะมาหาหอยประมาณ5-6 วันค่ะทุกคน จะเป็นน้ำวันเย็น3 วัน และก็หัวเช้าประมาณ3-4 วันเนี่ยประมาณนี้ค่ะที่หาได้แต่ว่าคนมันมากจริงๆค่ะทุกค้น
รถทุกคน โอ ยมากนัด
โอ้ย เหมือนกับว่ามางานอะไรสักอย่างหนึ่งเลยอะค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าหาดทุ่งทะเลนะคะที่คนมาหาหอยครูย๊ะนำมาฝากทุกคนค่ะ
มากนัดทุกคนมากนัด คนนัดเนียน เลยตานุ โอ้ย อุ้ย
มันตื่นเต้นมากค่ะทุกคน ตื่นเต้นจริงๆเลยกับการที่มาเห็นคนหาหอยมากปานนี้ ถ้าใครสนใจนะคะก็เชิญได้เลยที่หาดทุ่งทะเลค่ะ บ้านปากคลองนะคะอำเภอเกาะลันตา น้ำนี้ยังหาได้อีก4 วันค่ะทุกคน แต่แนะนำให้มาหาเป็นน้ำหัวรุ่งนะคะหัวรุ่งหัวเช้า เพราะว่าถ้าเป็นน้ำวันเย็น น้ำมันจะลงขำเลยค่ะ เชิญค่ะทุกคน